สวัสดีสมาชิกทุกคนครับพบกับวิถีเกษตรไทบ้านอีกครั้งครับผม วันนี้จะพาทุกคนมานะครับดูเจ้ากวักมรกตด่างนะครับที่เราได้ทำการชำใบไว้นะครับ ก็ตอนนี้ระยะเวลาผ่านมาแล้วประมาณ1เดือนนะครับ ก็จะมารื้อดูรากนะครับว่าเขามีรากแล้วหรือยังนะครับ ตอนนั้นเนี่ยเราใช้เนาะเราได้เป็นใบมานะครับ ได้เป็นใบมาแบบนี้นะครับทีนี้ก็มาทำการชำไว้นะครับในกระถาง4 นิ้วแบบนี้นะครับ ก็โดยใช้วัสดุชำเป็น ขุยมะพร้าวนะครับผสมกับแกลบดำเนาะนะแล้วก็ ทำการชำไว้นะครับโดยที่เราไม่ได้อบเนาะชำไว้ใน อากาศปกติแบบนี้นะครับก็คือไว้ในร่มนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าทั้ง4กระถางเนี่ยเขาเนี่ยมีรากแล้วหรือยังนะครับ ทีนี้มาดูนะครับว่าใบเนี่ย ถ้าไม่แน่ใจว่าแสง นะจะมองเห็นไหมนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวให้ดู จะเห็นลวดลายนะครับบนใบนะครับตรงนี้นะ เขาจะมีลวดลายอยู่เนาะ นะเป็นสีออกขาวๆนะครับ นะถ้าเพื่อนๆเห็นเนาะ นะครับก็คือเป็นความด่างนะครับนะ ทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า เขาเนี่ยออกรากแล้วหรือยังนะครับเดี๋ยวมาไล่รื้อดูทีละกระถางนะครับโอเคเดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่ก่อน ครับเดี๋ยววางไว้ก่อนเนาะ โอเค เดี๋ยวมาดูกระถางแรกก่อนนะครับตัวนี้เป็นใบเล็กสุดนะครับแต่ว่าเขาจะมีเชื้อด่างอยู่ตรงนี้นะ ถ้ามองเห็นเนาะไม่แน่ใจว่าในกล้องจะเห็นไหมนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาไล่รื้อเลยนะครับกระถางนี้นะครับใบเล็กสุดเลยนะครับ เดี๋ยว วิธีการนะครับเพื่อ ลดนะ ความเสี่ยงที่อาจจะกระทบรากนะครับ นะหรือเกิดความเสียหายกับตัว ใบของเขาเนี่ยนะครับให้เราทำการเอานิ้วนะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็คว่ำกระถางลงครับ แล้วทีเนี้ยที่ก้นกระถางนะครับจะเห็นว่า มันจะมีรูตรงนี้นะครับเป็นรูระบายน้ำตรงกลางเนาะกลมๆเนี่ยนะครับให้เราทำการเอานิ้วกดตรงนี้นะครับซึ่งตอนนั้นเราทำการรองด้วยเจ้ามะพร้าวสับนะครับด้านในแล้วนะครับ ก็กดลงไปเลยนะครับ นี่ จะเห็นว่าออกมาง่ายๆเลยนะครับ โอเคก็จะได้มาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาแกะดูด้วยกันเลยนะครับว่า นะมีรากหรือยัง ลุ้นมากนะครับ ลุ้น <laughs> ไม่แน่ใจว่า นี่ ครับเห็นไหมครับ นะ รากเขาออกมาแล้วนะครับ มีรากแล้วนะครับเพื่อนๆนี่เป็น ไม่ได้อบเลยนะครับไม่ได้เอาเข้าอบในตู้นะครับ เป็นการชำไว้ข้างนอกนะครับรากเดินดีมากนะครับเดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับ เบาๆมือนะครับเพราะว่า เขาน่าจะยังเป็นรากอ่อนอยู่นะครับ ที่สำคัญ นี่ครับ เดี๋ยว ผมจะไม่ขอแกะออกหมดนะ เพราะว่าผมกลัวว่าเขาจะช้ำนะครับ แต่ที่จะให้ดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ นะที่ผมเคยพูดไปก่อนคลิปก่อนหน้านู้นแล้วนะครับว่า โขดคืออะไรนะครับนี่นะครับ เห็นไหมครับเพื่อน ใบเล็กแค่นี้นะครับ รากเดินดีนะครับรากออกเยอะมากแล้วเขาก็มีโขด ไอ้โขดตัวเนี้ยครับจะเป็นตัวสะสมอาหารของเขานะครับ ซึ่งตอนเนี้ยเราเอามาชำใช่ไหมครับชำไว้เดือนหนึ่งเนี่ยปรากฏว่ามันมีโขดแล้วมีรากนะครับถือว่า เร็วมากนะครับเร็วมากๆนะครับแต่โดยปกติแล้วนะครับกวักมรกตเองเนี่ย เขาก็โตง่ายนะครับเลี้ยงง่ายอยู่แล้วแล้วก็ขยายพันธุ์ง่ายนะครับแต่ก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะในความพิเศษคือความด่างนะครับตอนนี้เขามีโขดแล้วนะครับแน่นอนว่าถ้าเราเอาไปเลี้ยงต่อนะครับ รับรองว่ารอด 100% นะครับ บางคนก็ถามว่าเอ้าทำไมมันมีรากมีโขดแล้วมันมีแค่ใบ ไม่เห็นมันจะมีต้นมีอะไรโผล่ขึ้นมาอีกนะครับหรืองอกขึ้นมาอีกนะครับ เนื่องจากในขุยมะพร้าวนะครับในตัวแกบดำที่เราใส่นะครับมันยังไม่มีสารอาหารนะครับทีนี้พอเราเห็นว่าเขาออกรากนะครับหรือใครนะครับชำ ไว้นะครับน้อยกว่านี้นะครับแต่ว่าเขามีรากนะครับเล็กน้อยก็ช่างนะครับ มีรากนั่นหมายความว่าเขาเนี่ยกำลังต้องการอาหารนะครับรากยิ่งยาวนะครับเนี่ยรากยาวแบบนี้นะครับ เนี่ยรากเยอะแบบเนี้ย นะก็แสดงว่า เขากำลังหาอาหารเพราะฉะนั้นถ้าอยากให้เขาโตแล้วก็มีการแตกหน่อแตกใบมาใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนใส่กระถางใหม่นะพร้อมดินปลูกที่มีปุ๋ยนะครับ เขาก็จะโตแล้วก็มีการแตกใบแตกยอดขึ้นมานะครับอันนี้ใบแรกนะครับ ทีนี้จะมาไล่ดูทุกใบเลยนะทุกกระถางเลย นะครับต่อมา กระถางนี้นะทำเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยคีบแล้วก็กดข้างล่างแบบนี้กดไป เอาแค่นี้ก่อน นี่ ให้ดูก่อนเลยนะครับว่า มีไม่มีราก นี่ไงเพื่อนๆรากเขา นะชัดเจนว่า รากงอกแน่นอนไม่ต้องดูอะไรมากนะครับจริงๆไม่ต้องแกะดินออกก็ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมอยากจะให้เพื่อนๆดูว่าเอ้ยมันออกรากแบบไหนนะครับมีโขดจริงไหมนะครับไม่ใช่ว่า นะครับ ผมพูดไปก็เชื่อหมดเลยนะครับ ต้องทำแล้วก็ต้องให้เห็นจริงครับว่า มันมีไม่มีนะครับ แต่นี้ผมใส่ขุยมะพร้าวนะครับกับวัสดุชำเนี่ยมันเยอะนะครับ ใบนี้นะครับเป็นใบใหญ่หน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนนิดหน่อยนะให้ดูว่ามีโขดจริงไหม จริงๆอ่ะเพื่อนๆเอาไปล้างน้ำจะดีกว่านะครับ นะมันเขาจะได้ไม่ช้ำ นี่ครับ นี่เห็นไหม เนี่ยเขาเรียกว่าโขด นะครับ นี่ตัวเนี้ยด่างสวยแน่นอนนะครับลายสวย นะครับ นะมีโขดแบบนี้นะครับ ประสบความสำเร็จอีกหนึ่งใบนะครับ ต่อมานะมาดูอีก ใบนี้เล็กหน่อย เล็กหน่อยแต่ว่า เล็กๆครับ แต่ดูรากครับ ดูความสมบูรณ์ของเขาครับ รากมาดีมากนะครับรากมาดีมากๆนะครับ ไม่เน่าเลยนะครับ นี่แกะไปดูครับ เดี๋ยวผมว่ามีคนสงสัยแน่นอนละ ว่านี่มันคืออะไรนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าสเปกตรัมมอสนะครับเป็นมอสชนิดหนึ่งนะครับซึ่งนิยมมากในการปลูกพวกไม้ประดับนะครับไม่ว่าจะเป็นวัสดุชำหรือว่าวัสดุปกคลุมนะครับผิว ดินที่เราใส่ในกระถางเนาะเขาจะช่วยกักเก็บความชื้นได้ดีนะครับทำให้เราลดการ รดน้ำลงนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมปลูกไม้ไว้หลายชนิดนะครับก็เลยใช้นะครับ นะส่วนใหญ่ก็จะเป็นไม้ด่างนะครับ โอเคเดี๋ยวมาแกะดูตัวนี้ต่อ อาจจะขี้โม้นานไปนิดนึงนะครับ แต่ก็อยากให้เพื่อนๆได้เห็นจริงนะครับว่า เฮ้ยเราไม่ได้โม้นะ ว่าเราช้ำแล้วเนี่ย มันได้ผลจริงๆนะ นี่ครับ มีโขดทุกใบครับ แล้วรากก็เดินดีด้วยนะครับวัสดุชำนะมีแค่ขุยมะพร้าวนะแกบดำนะจริงๆไม่ต้องใส่แกบดำก็ได้นะครับใส่แค่ขุยมะพร้าวก็ได้นะครับ หรือ สเปกตรัมมอสก็ได้นะครับแต่สเปกตรัมมอสมันค่อนข้างมีราคานะครับ ก็ใช้เป็นอะไรที่เราหาได้นะครับ นะ นี่ นะครับใบที่3ผ่านไป นะครับ ใบสุดท้ายกระถางสุดท้ายนะครับ แค่แกะก็เห็นเลยนะครับนี่ราก มาพึบพับนะครับ นะนี่ พึบพับพึบพับเลยนี่นี่นี่ ไงอ่ะ โอเค แกะให้ดูครับ ใบเนี้ยตอนที่ เอามาชำเนี่ย ใบนี้เป็นใบที่ ใหญ่ที่สุดนะครับ เป็นใบที่ใหญ่ที่สุด แล้วใบใหญ่แล้วโขดจะใหญ่ไหมนะครับ นี่เอาแค่นี้พอครับ แน่นอนว่า โขดใหญ่มากนะ นี่โขดใหญ่มากนะครับ ใหญ่จริงๆรากก็ดีนะครับ เดี๋ยวใบนี้ผมจะลองล้างน้ำให้ดูอีกทีนึงนะ นี่ครับเพื่อนๆนี่ อันนี้คือโขด นะ นี่คือโขด นี่รากพืชพับเลยพร้อมปลูกนะครับ แล้วใบเนี้ยใบใหญ่สุดลายก็สวยแต่ตอนนี้ไม่รู้มันเขียวไปแล้วนะครับแต่นี่หันดูข้างหลังครับ นี่ครับ เชื้อด่างเขามีนะครับ เดี๋ยวพอเขาแตกยอดใหม่อะไรใหม่นะครับเดี๋ยวมาสวยเลยนะครับ โอเคนะครับก็ครบแล้วนะครับหรือให้เพื่อนๆดูนะครับว่า ชำ1 เดือน จะได้ แบบไหนวัสดุเพราะอะไรผมบอกไปหมดแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับ อยากจะทำตามนะครับลองไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่ผมทำไว้นะครับ นะ นะครับนี่ดูนะครับ สวยงามครับสวยงาม โอเคนะครับ ทีนี้นะครับพอ เรารู้แล้วว่าวิธีการชำมันไม่ยากนะครับ ทำได้นะครับแล้วก็ได้ผลนะครับ นะเดี๋ยวต่อไปนะครับ ผมจะทำคลิปนะครับวิธีการ ปลูกแบบไหนนะครับให้เขาโตเร็วนะครับเพราะว่าตอนที่ชำนะครับเขาไม่มีธาตุอาหารอะไรในดินเลยนะครับในดินปลูกนะครับคลิปต่อไปผมจะทำให้ดูว่านะครับ ใช้ดินอะไรนะครับแล้วปลูกยังไงนะครับถึงจะโตดีโตเร็วนะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวสำหรับ วันนี้นะครับ ก็คงต้องจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับวิถีเกษตรไทบ้านนะครับ เพื่อนๆก็อาจจะสงสัยนะครับว่าหายไปไหนช่วงนึงนะครับค่อนข้างนานนะครับก็พอดีมีภารกิจอื่นเนาะมีทั้งงานประจำนะครับก็เลยไม่ได้ลงคลิปนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับถือว่าเป็นฤกษ์ดีนะครับก็เดี๋ยวจะทยอยลงคลิปให้เพื่อนๆได้ชมทุกวันนะครับ เน้นนะครับทุกวันนะครับ โอเคครับก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับนะครับจบไปพร้อมกับใบมรกตด่างนะครับโขดใหญ่ๆแล้วก็รากเยอะๆแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ